เริ่มไม่ไหวแล้วแล้วยังไ่ยายังไม่มาดีใจครับดีใจก็มาทุกๆปีอยู่แล้วแล้วก็ปีนี้งานก็สลับปังอ่ะปีนี้งานก็ยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีทุกปีครับผมดีใจกับพี่ก้องเหมือนกันครับที่ประสบความสําเร็จได้มากขนาดนี้ครับผมแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมงาน M Choice วันนี้นะครับยังไงเราต้องมาเป็นคู่เนาะคู่เราทุกปีทุกปีทุกปีกันไปยากาศปีนี้เป็นยังไงบ้างเหมืกินด้วก็ดีนะครับเหมือนทุกปีเนาะผมว่าพี่ก้องเขาเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็ใครที่เจอเขาก็จะแบบผมว่าทุกคนมาด้วยใจมาแสดงความยินดีกับทุกๆแง่มุมของเขาเลยอย่างเงี้ยก็พวกเราก็มาด้วยมาด้วยใจมาด้วยความเป็นพี่น้องด้วยความเป็นครอบครัว่่่รรมาาาาทททีตตงงงปปะะเเศศไดีใจครับแล้วก็สนุกมากๆแล้วก็แต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีแบบไวทที่มันแตกต่างไปอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะแบบในหลายๆที่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออเหมือนเราแบบใกล้ชิดกันห่อนเป็นรวนมีประเทศไหนที่แบบว่า พิเศษบ้างไหมก็จริงๆ <K _> พิเศษหมดพิเศษหมดเอาเท่าที่ครับเอาเลยครับผมว่าผมว่ามันพิเศษหมดเลยเนียอย่างที่พีบีบอกเลยผมว่าแต่ละแต่ละที่คนก็จะแบบน่ารักแบบแต่ว่าแสดงออกไม่เหมือนกันเลยเนี่ยอย่างที่ญี่ปุ่นเขาก็จะมีความแบบเคารพแบบเรียบร้อยอะไรเงี้ยที่ที่ฟิลิปปินส์อาจจะแบบโ,โหสนุกแบบโวงเวกแบบมนัมนๆอะไรเงี้ยผมว่าก็แต่ทุกคนเราก็สมัมผัสได้ถึงความจิงใจแล้วก็แรงสนับสนุนที่เขาให้มา กเเขาป็นงะแต่รเเทหอาจจะมีการปรับเปลี okay. Donc, Blaze standards, Blaze standards, ่ยนกันเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าบางที่อย่างประเทศอย่างเงี้ยเราก็ไปโชว์สัตว์เลี้ด้วยก็สนุกสนุกสรดสสนุกพิคสนุกลสนุกีมีมีวิกรรอะไรกันแน่นีวมีวิกรรอะไรไห เซลล์เซลล์กันกับพี่พีเลยการของเราสองคนเนี่ยไปกิดราคารการไปการไปแตนงี้ก็จริงๆผมว่ามันมันก็เป็นเป็นเป็นช่วงเวลาที่มันเหมือนไปเข้าค่ายเนาะที่แบบเข้าค่ายเข้าค่ายหม่แต่ว่าเราเราเราแบบเราเราก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยการเดินทางด้วยการไปกันทั้งทีมอะไรเงี้ยเหมือนว่าเข้าค่ายกันหมดเลยแต่ว่ามันก็ มันก็สนุกดีได้แบบใช้ชีวิตช่วงไหนแบบใครอยากไปทำอะไรก็แยกย้ายไอ้แบบเดี๋ยวจะไปกินข้าวไปทําอะไรด้วยกันก็มาแบบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันก็เป็นตัวของมิวสิกเองรอบที่แล้วพีพีเขาแกล้งเราหนักเราไม่เอาคืนเขาแบบพังเรื่ไหนแล้วไหนอะพี่หนูเคยแกล้งเขานะผมเป็นคนไม่เจ้าพิษเจ้าแค้นครับผมเป็นคนผ่านแล้วก็ผ่านไปเราแค่จําไว้เฉยเฉยเราไม่ใกล้จะเอาคืนเขาใช่นะฮะไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วชีวิตนี้ ไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้โพสอีกรูปนึงเลยแต่ได้สิวหายแล้วสิวหายแล้วก็มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆเดี๋ยวลบให้อ่าก็ล่าสุดน้องนายมาเล่นเม m ีครับ่อที่ได้ดูผลงานดูแล้วครับดูแลบางก็เป็นก็น่ารักนะผมทีแรกผมผมก็รู้สึกว่า ตอนตอนที่ผมรู้ว่าพีพีเขาจะทำหนังสั้น20นาทีเรานะก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาแบบด้วยข้อจํากัดหลายๆอย่างด้วยเรื่องคิวกันด้วยหรือว่าเรื่องเรื่องอะไรต่างๆทําให้แบบช่วงเวลาในการถ่ายัานาดจะแบบค่อนข้างบีบด้วยอนะไรเงี้ยแต่ว่าพอดูผลลัพธ์ออกมาแล้วผมรู้สึกว่าก็ผมประทับใจมากผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าทั้งสองคนแบบธรรมชาติแล้วก็เป็นพี่ชายที่รักด้วยแล้วก็เป็นพีพีด้วยเลยก็รู้สึกว่างนานออกมาแล้วน่าภูมิใจครับมีเทใจ ผมว่าผมว่าทั้งคู่ทั้งพีพีทั้งพี่นายเขาค่อนข้างๆไม่มีสถานะนะเดี๋ยวว่าเข้าเข้ากับใครก็จะแบบเหมือนว่าอยู่คนนั้นได้ก็เหมือนเหมือนตัวตนเขาทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพีพีพี่นายเขาก็เป็นคนที่น่ารักเวลาไปอยู่ในสังคมไหนทุกคนก็แบบรักเขาอะไรอย่างเงียอะไนะสังคมที่ดีก็จริงๆที่ว่า <ส> <Be> มันเปนเรื่องของโอกาสแล้วละครับผมช่วงนี้เขาก็โฟกัสเรื่องงานแสดงเขาอยู่ด้วยแล้วก็จริงๆมีงานเพลงที่เขาตั <griff. S 1> ้งใจจะทำอยู่แล้วก็ช่วงนี้มันใกล้จะถึงคอนเสิร์ต้วเขาก็เลยไม่มีคิวใหงเี้พีกแล้อี่แล้วอีวอีแ้าอีกแ้อก้วอ้วอีล้อ้วอ้ีล่อกีกออวอี้ีแก้อวออ้อ้ล จริงเออ๋ยวว่าถ้าเขาถ้าเขาเอยปากมาผมก็ยินดีอยู่แล้วได้เนามาเล่นให้ป้าอันหน้าไอสิได้สิได้สิหลายคุณบอกว่าเวลาพีแล้วหีืกินมันมักจะชอบเขินเวลาเล่นก็แต่ละคนหรือไม่เขินเพราะแบบจะขี้เกินตลอดเวลาไม่มีอ่ะไม่มีเขินหรอกเขาเ่าเขินคนอื่นแต่ว่ากับผมมันแบบอยู่กันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วมันก็ก็ก็ดีกับตัวเขาด้วยเหมือนกันมัวป่า ต่ว่าเขาก็ได้ไป explore กับการลงานคนอื่นด้วยอยไรเงี้ยผมก็เ <abi> ป็นคนแบบธรรมดาทั่วไปอะไรเงี้ยเวลาเขาได้ไปเจอคนที่เก่งคนที่มีความสามารถอะไรเงี้ยผมว่าเขาเขาเองก็ได้พัฒนาได้อะไรด้วยอะไรเงี้ยก็ดีใจกับเขาทุกครั้งครับทักผาเราบ่อยไหมเรื่องการงานอะไรเงี้ยก็นานๆทีนานๆทีเพราะจริงๆแล้วผมว่าเขาก็มี direction ของเขาที่เขาต้องเจออะไรเงี้ยแต่ว่าก็คุยกันเรื่อยๆบางทีก็จะแบบเจอมีร่ากาเจอกันก็จะคุยกันอยู่ เขาเขาในด้านงานเพลงอะไรเงี้ยเราก็ไม่ยุ่ง mm hmm. เพราะว่าเราตาัดตัดสไตล์อะไรกันอยู่ก็จะคอยดูเรื่องแบบอาจจะเป็นเรื่องภาพเรื่องอะไรอย่างงี้มากกว่าให้เขาเวลาแบบมันก็ปรึกดซ้ำด้วยอันนี้ดีไหมอันนี้ดีไหมอะไรเงี้ยถ้าเราอะไรเราช่วยได้พอเราจะช่วยได้แล้วก็ช่วยช่วยค่ะ